ผู้ใดบ่มีซื้อสงสัยคือสิบ่ได้ไปว่างานนี่
นางกัญญาพรมแดน
ก็น่ากินมาจากแท้ไหนเฮ็ดหยัง นี่ว่าเขาจะเฮ็ดขายบ่จังสิ
น้องเมย์ชนทิสา สวง
เอาจังซั่นบ่
ผู้เบา
ของข้อยก็กิน
เอาบ่ดังก็บ่เป็นหยังครับสุดท้ายก็ขอให้อำนวยอวยพรให้เดินทางปลอดภัยนะครับ โชคดีปีใหม่ทุกคนครับขออนุญาตครับ
จากกัน7 กิโลเมตรกาฬสินธุ์ 3.9 มุกดาหาร 155 155 กิโลเด้อมุกดาหารจากนี้ไป
เหยียบไปเลยค่ะเหยียบไปเลย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
ที่แม่มาพามาที่จ่าพามาไหมล่ะ มา จ่าพามา เออ แม่มาพามาน่ะรอบนึงน่ะ
เอาหลักฐานไว้เกินว่าผู้ใดมาน้ำเนี่ย
เลิกหัวหมด
โอ้แน่นตัวนี้เนาะ เอาพอดีพอดีจังบ่หนาว เอาเยี่ยมเยี่ยมเด้อเอาหลักฐานไว้แน่นี่ โอ้ตั้งหลังนะ นี่แหละก็เรียกแม่น้ำโขงนี่พญานาคมันก็อยู่ในน้ำโขงนั่นแหละ นี่พญานาคย่ำมือเลี้ยงก็โตดลงเล่นน้ำตามเลยย่ำมือเลี้ยง โอ้ยปุ่นกระหนาเต็มเลยแหละครับหนาเต็ม ไปลงไปเบิ่งน้ำแล้วลงไปบายน้ำโขงแล้วผู้ใดว่าท่านบายน้ำลงไปบายน้ำโขงลงไปบายน้ำโขงผู้ใดบ่เคยเห็นน้ำโขง <laughs> ไอ้ว่าไปบายน้ำโขงที่ไอ้ อนุบาลขึ้นรถอนุบาลขึ้นรถนะคะจะพาไปตลาดแล้ว เห็นพญานาคแล้ว เอาขึ้นรถได้แล้วค่ะขึ้นรถได้ สิพาไปตลาดขึ้นรถได้แล้วขึ้นรถได้แล้ว จำรถตัวเองได้ไหม
ลงรถเด้อ เขาขึ้นรถขึ้นรถแล้ว
เอาขึ้นรถได้แล้วจะพาไปตลาดแล้วค่ะไปกินเขาอยู่บุญขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ใส่เลยใส่เลยเอาเต็มที่เลย กินเขาซะเกินเด้อนักเรียนกินซะเกิน กินเขายิ้มแล้วต้องไปหาเอาของเด่น
จะให้สอบถามเรื่องเราก็ให้ท่านช่วย
เบอร์M200 กินซะเกินกินซะเกินกินซะเกิน ปูเลยย้ายหลังนี่ปูต่อกันนี่มันจังได้จำน่ะบุญต่อกันแมวสาดไปต่อกันเลยไหม เอากระเป๋ายับออกไหมกระเป๋าก็ตาหน่อยออก บ้านน้องจุดแสง ไปเปิดแล้วย่างบาทนี่ โอ้มาถึงแถวส้มหอคักแต่นอ
ลงมาลงมา ลงมาถ่ายรูปลงมา ได้ทีละ ว้า ใช่ใช่มองน้ำจันเนี่ยแบบนี้
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เรื่องอยากให้ มาลงมา
ไปไปเด้อไปเด้อเมียเหรอเด้อ
อ่า
ไป